ไปเก็บผักบุ้งนะคะ ไปกันแบบสดๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักบุ้งค่ะ พี่สายสลับกล้องแล้ว ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาใครเข้ามาก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยสลับ สวัสดีเพื่อนๆที่แวะมาทักทายสนุกค่ะหน่อยสนุกมากเลย นะคะ ตอนนี้ก็พบค่ำแล้วแหละ เพราะว่าต้องรีบขึ้นก่อนเดี๋ยวจะมี
นี้นะส้มกำลังเก็บผักบุ้งอยู่ในบ่อนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ดูอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะ
น้องมาหาเรานะคะ เดี๋ยวไปเก็บกันต่อไปคัดกันต่อนะคะ ผักบุ้งที่เก็บมา เพราะว่า ก็มีแหละยอดดำๆนะคะ ก็ทิ้งไปเอายอดที่สวยๆไว้ดู
ตรงบ่อ จ้า ในบ่อนะคะ แล้วก็มันกล้องไลฟ์มันซูมไม่ได้เนาะ ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะส้มกำลัง เก็บผักบุ้งนะคะ อยู่ในบ่อค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะน้าส้มกำลังเก็บผักบุ้งอยู่ในบ่อนะคะ
เริ่มเปียกแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ ความสนุกสนาน
กล้องมันซูมไม่ได้ ถ้าซูมได้จะคือจะเห็นชัดมาก นั่งอยู่บนฝั่งก็มีสนุกเลย เลยไม่ได้กดซูมให้นะคะ มันอาจจะเห็นนะส้มแบบไกลๆหน่อยนะคะ
บุ้งเหนื่อยนะคะว่ายน้ำเหนื่อย <laughs> ว่ายน้ำแบบว่า แบบต้องระวังไม่ให้เข้าแว่นเราอะค่ะ ไปขึ้นไปไปเก็บผัก เอาอะไรวะเอาลูกโป่งไปเก็บด้วยดิ เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวยังไงเรามาพบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะน้าส้มแล้ว
มีสองดวงตาอยู่ ตอนนี้ขึ้นมาจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะตัวเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขออภัยในเสียงรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ ดูอยู่ อ๋อ สวัสดีค่ะ
นะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักบุ้งค่ะ พี่สายสลับกล้องแล้ว ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะเวลาใครเข้ามาก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยสลับ มา มีสองดวงตาอยู่ ตอนนี้ขึ้นมาจากน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะตัวเปียกเรียบร้อยแล้วค่ะเริ่มเปียกแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาสักครู่นะคะเดี๋ยวจะพาไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ ความสนุกสนานโอเคโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวยังไงขอสลับกล้องสักครู่น้องมาหาเรานะคะเดี๋ยวไปเก็บกันต่อไปคัดกันต่อนะคะผักบุ้งที่เก็บมาเพราะว่า ก็มีแหละยอดดำๆนะคะก็ทิ้งไปเอายอดที่สวยๆไว้ดูบุ้งกันต่อ ไปเลือกผักบุ้งกันต่อสนุกเลยจ้าหน่อยสนุกมาก
มีน้ำเข้าปะเนี่ย
น่าสนุกสนุกค่ะคุณเจี๊ยบ เก็บด้วยกันนะคะนี่เลยนะคะ มีหลานสาวอยู่ในบ่อเรียบร้อยแล้วนะคะหลานสาวใส่ชูชีพนะคะแล้วก็ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนส้มก็ อันนี้คือเอาไว้ทำอะไรเนี่ยของพ่อ มาจับมือ ตัวเปียกเลยค่ะ <laughs> ลง สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะพบกับส้มสาวโรงงานปลูกผักอีกแล้วนะคะวันนี้มาช่วงเย็นค่ะเพื่อนๆมา
อยู่ตรงนู้น แป๊บนึงนะ ไม่ได้กดซูมให้นะคะมันอาจจะเห็นนะส้มแบบไกลๆหน่อยนะคะ เห็น
สวัสดีเพื่อนๆที่แวะมาทักทายสนุกค่ะหน่อยสนุกมากเลย นะคะตอนนี้ก็พบค่ำแล้วแหละเพราะว่าต้องรีบขึ้นก่อนเดี๋ยวจะมีเยอะเลยค่ะยอดอ่อนๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะเข้าไหมเข้าแล้วไอ้นี่ไหม มันเสียงชัดปะ เสียงชัดหรือเปล่า
อืม นี่นะคะตัวนี้ก็
เดี๋ยวให้แม่คัดผักบุ้งให้นะคะ
ได้ยิน ขอบคุณสำหรับยอดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง เห็นจ้า
กล้องตรงนี้นะ
โอเค
ไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งนะไปแล้วค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ไปกินผักบุ้งกัน
ขอบคุณสำหรับยอดไลค์ด้วยนะคะ